ยุคนี้อะไรอะไรก็ต้องเป็น 5G นะครับผมแต่เรารู้อะไรเกี่ยวกับ 5G แล้วบ้าง 5G มีกี่แบบแล้วแต่ละแบบเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์เนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็ถือว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็ก้าวไปสู่ในยุคของ 5G เนี่ยเกือบจะเต็มตัวแล้วนะครับมีมือถือออกมาที่เป็น 5G เพียบเลยนะครับผมอย่างล่าสุดที่ไอได้มานะครับเป็น vivo วาย เจ็ดสิบสอง 5G ตัวนี้เนี่ยก็รองรับ 5G ในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ในตลาดเนี่ยก็มีมือถือ 5G ออกมาเพียบเลยนะครับผมแต่นะฮะเราเนี่ยรู้อะไรเกี่ยวกับ 5G แล้วบ้างเราอาจจะไปเหย 5G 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 แต่เราเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่า 5G มันมีกี่แบบแต่ละแบบมันต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยได้รู้กันแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอเทคนิคดีๆแล้วก็เรื่องราวการรีวิวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันนะครับอย่างแรกต้องทำความเข้าใจเลยว่า 5G เนี่ยคืออะไร 5G นะครับมันคือระบบสื่อสารนะครับผมที่ส่งข้อมูลผ่านระบบดาวเทียมนู่นนี่นั่นนะครับเป็นสัญญาณมือถือเนี่ยที่แรงนะครับกว่าการใช้งาน สี่จี เนี่ยหลายเท่าตัวมากซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นในเรื่องของค่านะครับ latency อ่าคืออะไรเป็นค่าความหน่วงของการส่งข้อมูลนะตรงนี้เนี่ยเวลาเราส่งข้อมูลผ่านตรง 5G นะครับมันก็จะรู้สึกว่าเป็นการส่งข้อมูลที่รวดเร็วเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นนะในถึงขั้นระดับหนึ่ง millisecond นะครับแบบเสี้ยวแบบเสี้ยวเสี้ยวของวินาทีอีกทีหนึ่งอันนี้เนี่ยก็จะถือว่าทำให้มันแบบเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลในเรื่องของการใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆอย่างตัวของ ไอ โอ ที นะ Internet of Things นะครับผมเรื่องของการสั่งแบบพวกไฟนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถต่อกับ Wi-Fi หรือว่าต่อกับสัญญาณเน็ตได้อะไรแบบนี้นะครับจะช่วยให้มันแบบโอ้ทำงานได้อย่างเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นเปิดไฟสั่งเปิดแอร์สั่งเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นให้บ้านเราเป็น smart home อะไรประมาณนี้นะครับ 5G ก็จะช่วยตรงนี้ให้มันไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถามว่า 5G เนี่ยมันเร็วขนาดไหนนะถ้าลองเอาไปแบบคร่าวๆนะกับการเทียบกับการเอาไปโหลดหนังนะครับผมหนึ่งเรื่องเรื่องเดียวกันนะครับผมเอาไปเทียบกับ สามจี นะกับ สี่จี แล้วก็กับ 5G นะครับผมในยุคของ สามจี เนี่ยความเร็วสูงสุดเหมือนจะประมาณอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิตนะครับผมอันนี้ก็กิโลบิตนะ สามจี เนี่ยจะดาวน์โหลดหนังเรื่องนั้นได้เสร็จภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมส่วนถ้าเป็นของ สี่จี เนี่ยตัวนี้เหมือนจะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตนะครับผมถ้าโหลดหนังเรื่องเดียวกันก็น่าจะได้ประมาณ สิบ นาทีเสร็จนะครับผมถ้ามาเป็น 5G หนังเรื่องเดียวกันเลยนะครับผม 5G เนี่ยจะมีความเร็วสูงสุดณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ สิบ จิกะบิตนะครับผมนี่เร็วมากๆเลยนะฮะจะใช้เวลาโหลดหนังเรื่องเดียวกันอยู่ที่ประมาณ สาม วินาที เออ นี่ อันนี้คือความเร็วที่มันเห็นว่าเรื่องของความต่างในการดาวน์โหลดหนังอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนอกจากความเร็วที่มันเร็วขนาดนี้แล้วนะครับผม ตัวของ 5G เนี่ยจริงๆมันมีแยกย่อยมาอีก สอง รูปแบบนะครับผมนะ ซึ่งนะครับผมเราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเกี่ยวกับเรื่องของแบบ iPhone เนี่ยจะเอา 5G แบบไหนมาเป็นแบบเอ่อ เอ็ม เอ็ม Wave หรือ Millimeter Wave นะครับหรือแบบ Sub หกเนี่ยจะเอาแบบไหนมากันนะ บางคนก็เชียร์อยากจะได้แบบอันนึงอันนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง สอง แบบนี้แตกต่างกันยังไงนะครับอย่างแรก Millimeter Wave นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการส่งสัญญาณ 5G นะครับผมที่มีความเข้มข้นสูงนะครับผมซึ่งความเข้มข้นสูงเนี่ยจะมาพร้อมกับความเร็วที่สูงมากๆเลยนะครับผมแต่แต่นะครับผมความเร็วที่สูงแล้วก็ความเข้มข้นสูงตรงนี้เนี่ยจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับคือระยะนะครับระยะมันจะไม่ได้ครอบคลุมไกลมากนะครับผมทำให้แบบมีขอบเขตในการที่จะได้สัญญาณสูงตรงนี้ไปนะครับผมและอีกอันนึงก็คือแบบ Sub หกหรือ Sub หกนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่มีความเข้มข้นต่ำลงมานิดนึงนะครับผมความเร็วความแรงก็จะแรงเพิ่มขึ้นมาจาก สี่จี เนี่ยมาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวของ Millimeter Wave นะครับผมแต่ก็จะแลกมาด้วยกับสัญญาณที่มันครอบคลุมแล้วก็กว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยตรงนี้นะครับผมทำให้หลายๆคนนะครับก็อยากจะได้แบบที่มันแรงๆเป็น Millimeter Wave นะครับผมตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าถ้าเป็นแบบ Millimeter Wave เนี่ยมันอาจจะไม่ครอบคลุมกันทั่วถึงมันต้องสร้างเสากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ใช้กันณปัจจุบันในประเทศไทยนี้เนี่ยเป็นแบบ Sub หกนะครับผม แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องรู้สำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนรองรับ 5G นะครับผมว่า 5G ของเรานะครับเป็นแบบไหนนะอย่างแรกนะครับคือมือถือที่รองรับ 5G แบบ เอ็น อาร์ นะครับผม เอ็น อาร์ หรือ New Radio นะตรงนี้คือเป็นมือถือที่สามารถรองรับสัญญาณ 5G ได้ทั้งแบบ Sub หก แล้วก็ Millimeter Wave ในเครื่องเดียวกันได้เลยนะครับผมถ้าเป็น เอ็น อาร์ เนี่ยรองรับได้ทั้งสองแบบครอบคลุมแน่นอนนะครับผมอันนี้เราก็ต้องดูกันดีๆนะว่าเวลาเราจะไปซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่าซื้อมือถืออันนึงเนี่ยการรองรับ 5G ของเครื่องนั้นน่ะเป็นแบบไหนนะครับและอีกสองตัวนะครับที่เราน่าจะได้ยินกันบ่อยๆแน่นอนหลังจากนี้นะครับคือ 5G แบบ เอ็น เอส เอ นะครับผมหรือย่อมาจาก 5G Non Stand Alone นะครับผมตัวนี้ 5G Non Stand Alone คือยังไงคือเป็นการใช้ 5G นะครับผมที่อิงสัญญาณกับตัวของ สี่จี ด้วยนะครับผมแบบว่าปล่อยมาพร้อมๆกับ สี่จี แล้วก็มาขึ้นสัญญาณเป็นคำว่า 5G อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีความแรงความเร็วเพิ่มขึ้นมาจาก สี่จี อยู่อีกนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็น 5G ที่มันแบบเต็มประสิทธิภาพมากๆเพราะมันยังอิงสัญญาณส่งมาพร้อมกับตัวของสัญญาณ สี่จี อยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยในมือถือหลากหลายรุ่นเขาก็ยังใช้เป็นแบบ เอ็น เอส เอ ตรงนี้อยู่นะครับผมแต่อีกอันนึงที่ตอนนี้เนี่ยน่ากำลังจะใส่มากันเยอะมากๆเลยคือเป็นการรองรับ 5G แบบ เอส เอ นะครับหรือ 5G แบบ Stand Alone ซึ่งตัว vivo วาย เจ็ดสอง 5G ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบบ Stand Alone เหมือนกันนะครับซึ่งการรองรับแบบ Stand Alone นะครับคือ รองรับสัญญาณ ห้าG แบบ ห้าG เพียวๆเพียวๆเลยคือแบบยิงตรงมาก็เป็นสัญญาณ ห้าG ไม่ต้องไปอิงแอบสัญญาณเคียงคู่กับตัว สี่G แล้วค่อยมาเป็น ห้าG นะครับผมอันนี้แบบมาเพียวๆเต็มๆซึ่งก็น่าจะเป็นอนาคตไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยมือถือก็ค่อยๆเริ่มขยับกันมาทำเป็นแบบ เอส เอ กันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในรุ่นท็อปๆอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ตัว วาย เจ็ดสอง ห้าG ตอนนี้เขาก็นี่ให้ก็ใส่ให้มาเป็นแบบ เอส เอ นะครับผมในราคาที่ไม่ถึงหมื่นด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเภทเรื่องของความเร็วแตกต่างอะไรยังไงนะครับผมซึ่งนะใครที่จะใช้ ห้าG นะครับณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยในแต่ละค่ายนะครับเขาก็ทำเรื่องของ ห้าG แพ็กกงแพ็กเกจอะไรออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ราคา ห้าG เนี่ยอาจจะยังคงอยู่ในเบอร์แบบราคาที่ยังสูงอยู่นิดนึงนะครับผมเห็นต่ำสุดในแต่ละค่ายที่ใช้ ห้าG ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในการใช้ ห้าG ซึ่งก็ยังเป็นการใช้ ห้าG ที่จำกัดปริมาณนิดนึงนะครับเผลอๆเราใช้ใช้แป๊บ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 นะครับอ้าวหมดแล้วนะครับผมก็ต้องไปซื้อที่แบบ ห้าG มันไม่จำกัดอะไรแบบนี้ในราคาที่มันสูงขึ้นนะครับผมยังไงก็พิจารณาดูแล้วกันว่ามือถือที่เรารองรับ ห้าG แล้วเนี่ยเออต้องซื้อแพ็กเกจเพิ่มอะไรแบบนี้เรามีงบประมาณหรืออะไรยังไงไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับช่องตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ